สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของเกมMaster Duel นะครับ เนื่องจากว่าจะมีการอัปเดตการ์ดใหม่นะครับ ที่จะมาก็คือ Upcoming Selection Pack นะครับ Strong Will and Primitive Ban List นะครับผม จะมีการแบนการ์ดที่ออกมาใหม่นะครับ ซึ่งจะมีการประกาศออกมานะครับ ในวันที่ 6 นะครับผมมีนาคม ตรงนี้นะครับจะมีการ์ดที่น่าสนใจอยู่ แล้วก็มันโดน semi limit ทันทีนะครับ นั่นก็คือเจ้าพวกแก๊ง เคียวเบกนะครับ แล้วก็เคลโด แล้วก็อากิโดนะครับ เป็นการ์ดที่ออกมาเนี่ยทำการ limit ไปเลยนะครับ เพราะว่าการ์ดพวกนี้นะครับผมมีเอฟเฟกที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวยังจะมีการ์ดใหม่ๆด้วยนะครับ ยังมี เรนโบว์แล้วก็มีเจมไนท์มีจีโกเลมด้วย แล้วก็มี hand trap ใหม่ๆอย่างคูริคาระด้วยนะครับผม ส่วนการ์ดใบอื่นๆ ที่จะ support ทีมมัน ก็อ่ะมีอีกใบหนึ่งที่เป็นทีม Exchange Spirit นะครับ นั่นก็คือเจ้ามูโดระนั่นเองนะครับผม ตรงเนี้ยมันจะ support กับการ์ดใหม่เลยที่เป็นทีมฟิวชั่นที่ออกกันมาใหม่อย่างทีม Tearlaments นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จัก Tearlaments เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมีกดลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ จะมีการอธิบายแล้วก็มี decklist เบื้องต้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็สิ่งที่ผมอยากจะมีการพูดถึงนะครับผม อ๋อมีการ reprint การ์ดด้วยนะครับ อย่างมี Gatekeeper แล้วก็จะอัปเดตไปทางพวกสัตว์อัญมณีนะครับผมซะส่วนใหญ่เลย เอาละเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้าเอฟเฟกของเจ้า 3 ตัวนี้กันดูก่อนนะครับผม ไอ้3ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว นะครับ แล้วผมคิดว่ามันจะ เข้ามามีบทบาทนะครับใน Yu-Gi-Oh! Master Duel ด้วย และผมคิดว่า meta game จะต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับ แต่ผมว่า ในส่วนของเอฟเฟกที่รุนแรงอย่างเงี้ย แล้วมีการทำ semi limit เลยนะครับ แสดงว่า Master Duel อาจจะมีวิธีรับมือทำให้รูปแบบเกมมันไม่รุนแรงมากเกินไปก็ได้นะ อย่างก่อนหน้านี้ที่มีการออกแก๊งน้ำอัดลมหรือว่าแก๊งสไปซ์นะครับที่เป็นพวกแก๊งเลเวล2เนี่ยทำให้ตัว deck เนี่ยนะครับผมค่อนข้างมีการเล่นนะครับผมที่soft board ลงไปเยอะเลย เนื่องจากว่ามีการแบนเจ้ากบTotally Awesome ไปนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเรามาดูในเอฟเฟกของมันก่อนนะครับ กับใบแรก Keldo the Sacred Protector นะครับผมมีเอฟเฟกที่บอกว่าสามารถส่งการ์ดบนมือของเรานะครับ ที่เป็นเผ่านางฟ้าตัวอื่นนะ จากมือนะครับลงสุสานแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ได้ จากนั้นทำการเพิ่ม Exchange of the Spirit นะครับ หรือการ์ดที่มีการกล่าวถึง จาก ใน deck นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมือนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับสามารถทำการremove การ์ดใบนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกที่ 2 นะ เอฟเฟกแรกจบไปแล้วนะครับ ก็คือ Dis Fairy นะครับ แล้วก็search การ์ด Exchange Spirit หรือการ์ดที่กล่าวถึง Exchange Spirit นะครับ แล้วก็Quick Effect นะครับ ถ้าอยู่ใน You can banish this card นะครับจาก field หรือ grave นะครับผมก็คือ move มันนะครับจาก field หรือว่าสุสานก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกการ์ด3ใบนะครับ ในหลุม หรือว่าเลือก 5 ใบนะครับ ถ้าหากว่ามี Exchange of the Spirit อยู่ในหลุมนั่นเองนะครับ อยู่ในหลุมหรือว่าอยู่บน field นะครับผม ให้ทำการนำการ์ดใบนั้นนะครับผมนำกลับเข้ากล่องนะครับ แล้วก็ ใช้เอฟเฟกของตัวนี้ได้เทละครั้งนะครับ คือเอฟเฟกที่รุนแรงเนี่ยนะครับ มันจะเป็นประเภท quick นะครับ ก็คือมันจะ อยู่ในสุสานแล้วก็ move นะครับ เก็บการ์ดในหลุมของใครก็ได้ 3 ใบทำให้มันสามารถวนของกลับไปได้เรื่อยๆนะ ส่วนการ์ดที่มีการกล่าวถึง Exchange of Spirit เนี่ย มันจะคือการ์ดใบนี้นะครับ สักครู่นะ Exchange of the Spirit เหมือนจะไม่ได้รีมาในบล็อกนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมดูให้ก่อน คือไอทีม Exchange Spirit เนี่ย มันจะเป็นทีมผู้พิทักษ์สุสานนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมลอง search ให้ดูนะครับ มันจะเป็นการ์ดกับดักที่รู้จักกันในชื่อสลับโลกความเป็นความตาย นะครับ Exchange of Spirit ก็คือการ์ดกับดักใบนี้เลยนะครับ มี ที่จะมีเอฟเฟกต์ประเภท จ่าย life 1,000 แล้วก็ถ้าการ์ดของเราและฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมี 15 ใบนะครับ ก็ทำการสลับการ์ดนะครับในสุสานกลับเป็น deck แล้วก็การ์ดใน deck สลับเป็นสุสานแทนนะครับผม ก็การ์ดที่อย่างเอฟเฟกที่มันเขียนไว้ว่ามีการกล่าวถึง Exchange of the Spirit เนี่ยก็คือสามารถ search ได้เลยนะครับ หรือว่าใบนี้ search Exchange Spirit ก็ได้ โอเค มาดูใบที่2นะครับ ก็คือ Agido the Ancient Sentinel นะครับ มีเอฟเฟกที่บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้นะครับ ถูกส่งจากมือหรือ deck ลงสุสานนะครับผม สามารถมีเอฟเฟกในส่วนของข้อแรกก่อน ก็คือถ้าการ์ดนะครับของอีกฝ่ายตกลงสุสานนะครับ ยกเว้นช่วง damage step นะครับผม สามารถใช้แบบพิเศษการ์ดใบนี้จากมือพร้อมกับอัญเชิญเลเวล4นะครับ ธาตุดินนะครับผม แล้วก็เป็นเผ่า fairy นะครับ อัญเชิญแบบพิเศษมันได้เลย ก็คือต้องให้การ์ดอีกฝ่ายเนี่ยตกลงสุสานก่อน แล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ แล้วก็ชุบ fairy ดินนะครับ4ดาว 1 ตัว ยกเว้นเจ้าตัวนี้นะครับ ห้ามชุบตัวเอง แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้ตกจากมือหรือจาก deck นะครับ ลงสุสาน จากการสั่งใช้งานของ Effect Monster นะครับ ให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับ ส่งการ์ด 5 ใบบนสุดนะครับ ของ deck ลงสุสานนะครับผม แล้วก็ถ้าหากว่ามีการ์ดที่ชื่อ Exchange Spirit นะครับ ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ นะครับ อยู่ในสุสานเนี่ยสามารถเลือกใช้เอฟเฟกเพิ่มเติมก็คือ ส่ง 5 ใบของเราลงสุสานเพิ่ม หรือว่าส่งของอีกฝ่ายลงสุสานเพิ่มก็ได้นะครับผม เป็น combo ประเภททำลาย deck นะครับ แล้วก็โม่ deck ของเราแล้วก็ของฝ่ายตรงข้ามด้วยนั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับเป็น Quebec the Ancient Vanguard นะครับ มีเฟกบอกว่าถ้าการ์ดของอีกฝ่ายนะครับผมตกลงสุสานนะครับจากมือหรือว่า deck นะครับผม สามารถเลือก monster ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษมาใน turn นี้ของอีกฝ่ายได้นะครับ แล้วก็ให้ทำการ target แล้วก็ special การ์ดใบนี้นะครับ พร้อมกันสามารถนำ monster ที่เลือกของอีกฝ่ายนั้นขึ้นมือได้นะครับผม ถ้าการ์ดใบนี้ลงสุสานนะครับ จากมือหรือว่า deck นะครับผม สามารถสั่งใช้งานได้นะครับ ให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะส่งการ์ด5ใบบนสุดของการ์ด top deck เนี่ยลงสุสานนะครับผม แล้วก็ถ้าหากว่ามี Exchange of the Spirit นะครับ อยู่ในสุสานเราสามารถเลือกเซตกับดักจากในสุสานของเราได้1ใบนั่นเองนะครับผม อันเนี้ยมันจะเป็น 3 ตัวนะครับที่โดน limit เลย 2 นะครับ ถ้าหากว่าไม่มีการอัปเดตหรือว่าไม่มีการแบนการ์ด Tearlaments ที่มาใหม่เนี่ย ผมบอกเลยว่าทีมพวกนี้มันจะแข็งแกร่งมาก ต่อให้มันเหลือ 2 ก็ตาม เอาละไหนๆก็พูดมาถึงตรงนี้แล้ว ผมอยากแนะนำให้เพื่อนรู้จักกับการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ ก็คือการ์ดใบนี้นะครับ มุรุระนะครับ The Sword Oracle นะครับ เป็นหนึ่งในทีมของมันเหมือนกันนะครับ สามารถส่งการ์ดใบนี้นะครับ ที่เป็นFairy นะครับผม Fairy Earth นะครับผมก็คือ Fairy ธาตุดินนะ อันนี้ต้องขออนุญาตแก้ไขด้วยนะ เพราะว่าไอตัวที่บอกว่าทิ้งเนี่ยมันต้องเป็นทิ้ง Fairy Earth นะครับ ก็คือ Fairy ธาตุดินนั่นเอง แล้วก็เชิญพิเศษการ์ดใบนี้จากมือได้นะครับ สามารถ พอใช้เทคข้อเนี่ยนะครับ พร้อมกันให้ทำการแปะการ์ดที่ชื่อว่า Gravekeeper Trap นะครับ จากใน deck เนี่ยมาหงายบน field ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็มี Quick Effect นะครับ สามารถ remove การ์ดไปเนี่ยนะครับ จาก field หรือว่าสุสานแล้วก็เลือกการ์ด3ใบนะครับ ในสุสานของฝ่ายใดก็ได้นะครับ หรือจะเลือก 5 ใบถ้าหากว่ามี Exchange Spirit อยู่ในหลุม ทำการ นำการ์ดใบนั้นนะครับ ที่เลือกนำกลับเข้ากองนั่นเองนะครับผม ก็เอฟเฟกมันจะคล้ายๆเจ้าเคียวโดเลยนะครับ แล้วก็การ์ด Gravekeeper Trap ก็คือการ์ดใบนี้นั่นเองนะครับ การ์ดใบนี้มีเอฟเฟกที่บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้นะครับผมสั่งใช้งานแล้วก็มี Exchange of Spirit เนี่ยอยู่ในสุสานเนี่ย ผู้เล่นอีกฝ่ายนะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster จากหลุมได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของการ์ดในหลุมได้ด้วยนั่นเอง สามารถใช้เอฟเฟกของ Gravekeeper Trap ได้นะครับใน turn ละครั้งก็คือใน main phase นะครับสามารถส่งการ์ดจากมือหนึ่งใบลงสุสานแล้วก็ ทำการ เพิ่ม Gravekeeper หรือว่า monster Earth นะครับ Fairy ธาตุดินนะครับ ก็คือพวกแก๊งพวกเนี้ยนะครับไอ้พวกเนี้ยมันเป็น Fairy Earth หมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับในช่วง draw phase นะครับมีเอฟเฟกหนึ่งก็คือก่อนที่ฝ่ายจะจั่วการ์ดนะครับ ให้เราทำการ สุ่มนะครับ ประกาศชื่อการ์ดมา1ใบนะครับ จากนั้นดูมือถ้าเป็นการ์ดเดียวกับที่เราประกาศนะครับ ให้ส่งลงสุสานด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตคร่าวๆนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเล่นนะครับ กับทีม Exchange Spirit ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นคร่าวๆกันเลยนะครับ ก็ ผมใช้แทนเป็น Diviner of the Herald นะ เพราะว่ามันเกี่ยวนะครับ combo เกี่ยวกับไอ้พวกเมื่อกี้อยู่นั่นเองนะครับผม ก็ normal Diviner นะครับผม ก็กดโมอากิโดนะครับผม แล้วก็ใช้เอฟเฟกนะครับ ทำการโม่ต่างฝ่าย 5 ใบนะครับ อันนี้ก็เป็น combo ที่มันเมื่อโดนโม่แล้วตกสุสานนะ ก็สามารถกดเอฟเฟกได้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่เรียง chain ก่อนนะครับ ก็มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูไว้เป็นตัวอย่างว่าวิธีการเล่นเนี่ยมัน ถ้ามันแบบว่า โม่ได้โหดๆนะ มันก็จะแบบมี combo ที่ สามารถเล่นต่อบอร์ดฟิวชั่นได้นะครับ หรือว่า เล่นเป็นแบบแนวทางอื่นได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผม แต่ส่วนมากก็ ที่เขาเล่นกันเยอะๆก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก การเล่น combo fusion นะครับผม อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ก็โอเค เนี่ยก็คือพวกทีม Tearlaments นะ ที่ผมมักจะพูดถึงมันบ่อยๆ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ก็บอร์ดที่ได้มาจากหนึ่งการ์ดที่เวลาเราโม่ติดเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะได้ บอร์ดที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงนะครับ ได้การ์ดมาเพิ่มด้วยนะครับ ซึ่งลักษณะการเล่นของทีมใหม่อย่างทีม Tearlaments เนี่ย มันจะเป็นการ หาทรัพยากรนะครับ จากเอฟเฟกต์ของไอ้พวก อากิโดอยู่แล้วนะ พวกอากิโดหรือว่าเคียวเบกนะครับ ที่เวลามันโม่ติดหลุมเนี่ย เราก็จะฟิวชั่นทำ combo ต่อได้นะครับผม แล้วก็ยังมีการหาการ์ดนะครับ พวกเวทกับดักของพวก Tearlaments ที่มันตกหลุมเนี่ย มันมีเอฟเฟกต์ประเภท search มอน search เวทกับดักได้ด้วยนะครับ ทำให้ทีมเนี่ยมันค่อนข้างเก่งนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่รอมันเข้าเนี่ยนะครับ สามารถ ทำการ craft หรือว่าเปิดแพ็คใหม่ได้เลย ผมมองว่ามันเล่นได้ยาวอยู่นะ พวกทีมนี้นะครับ แต่ว่า อยากให้ระวังกันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคำเตือนเพื่อนๆแล้วกัน เพราะว่า Tearlaments ที่มัน จะเข้ามาเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าเวลามันเข้าจริงๆ มันจะเหมือนสไปไหม ถ้ามันทำเหมือนสไปอ่ะ Tearlaments มันก็อาจจะไม่ได้ combo แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ ถ้าเกิดว่ามันไม่ทำการแบนหรือว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับ Tearlaments เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า Tearlaments เนี่ยจะเยอะมากใน Master Duel แล้วก็จะเป็น deck ที่แรงที่สุดนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ การอัปเดตการ์ดใหม่หรือว่า replay combo สอนเล่นเบื้องต้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ สามารถกด Subscribe เอาไว้ได้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ